ไปเลยไก่น้อยโอ้โหกูข้ามนี่ด้วยกูไม่ต้องให้ใช้หมี่ทำลายอ่ะโอ้โหแล้วกูขึ้นนี่เลยไงยังโหดนะครับผมโกงเกินอันนี้ก็เป็นหนอนรอดไปหนอนแต่เล็กแต่น้อยน่ารักแต่เล็กแต่น้อย อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นแมงมุมปะน่าจะต้องปีนกำแพงนะผม ชิวเกินอันนี้เราเป็นหมีนะครับผมเพื่อแบบว่าบางคนยังไม่รู้นะว่าหมีทำอะไรได้จริงๆแล้วหมีผมไม่ได้เล่นบ่อยเพราะว่าข้ามแม่งไปเลยจบๆไปมันทำลายอย่างเดียวนะทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วนอกจากทำลายทำเฟซกับ IG ไหมล่ะ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ท่อระบายน้ำเราเป็นหนอนนะเพราะว่าหนอนมันตัวเล็กตัวน้อยไม่สามารถลอดลูกกรงไปได้ถ้าเป็นตัวใหญ่เลี้ยงเป็นหนอนเท่านั้นเพื่อจะได้ลอดลูกกรงอันเล็กอันน้อยไปได้ เสียงกูเป็นอะไรวะเนี่ยเอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีครับที่นี่เวฟ น้ะเราอยู่กันในเกม Roblox แต่เดี๋ยวก่อนทุกคนเห็นตัวผมหรือเปล่าครับผม พอดีว่าผมเป็นตัวหนอนตัวเล็กตัวน้อยน่ารักตะปูตะปีอะครับผมดูดิ เราอยู่กันใน map Easy Pet Obby map ที่เราจะสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต่างๆนานาเพื่อผ่าน obby แต่ละด่านได้บอกเลยว่า obby map นี้ไม่ซ้ำใครจริงๆเยอะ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  เยอะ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 เราสามารถเป็นสัตว์ได้หลายอย่างมากเช่นด่านต่อไปที่เราจะต้องเป็นจิงโจ้เพื่อที่ต้องผ่านข้ามอุปสรรคไปอย่าให้โดนไม่งั้นจะตุยอันนี้คือจะบอกว่าเป็นหมีมีคุณสมบัติทำลายกำแพงทำลายกำแพงแบบนี้เลยแล้วก็ยังมีแมงมุมที่เราสามารถปีนกำแพงแบบนี้ได้โอ้โห โคตรเท่90 องศาครับผมดูซะก่อนเป็นไง90 องศาไม่มีแบบไหนที่ซ้ำแบบนี้แล้วเด็ดขาดแบบโหดจัดๆแล้วก็ไก่ครับผมเราสามารถเป็นไก่เพื่อบินข้าม ชนติดข้ามโหนฟ้าได้อะเหินฟ้าไม่ใช่โหนฟ้าพูดผิดนะจิงโจ้นะครับผมกระโดดข้ามไปดิอันนี้คือมันแนะนำให้เราเป็นหนอนเพื่อมุดลงไปแต่ไม่เราจะไม่ทำสิ่งนั้นไม่เราจะไม่ทำอย่างเงี้ยเราจะกระโดดข้ามเลยจบๆโกงเกิน มันก็ต้องมีการใช้หัวบ้างเล็กน้อยเพราะว่าเราจะไปติดตามกรอบเดิมๆทำไมเพื่ออะไรไม่จำเป็นนะจ๊ะ อันนี้มันบอกให้เป็นหนอนเพื่อลอดปากฮิปโปโปเตมัสไม่อะข้ามไปเลยได้ไหมล่ะจบๆไป <laughs> โอ้โหเราไม่จำเป็นต้องใช้คู่มือแล้วครับผมใช้เซนส์อย่างเดียวในการเล่นนะไปเลยโอเคอันนี้เป็นหนอนไม่ต้องอ่ะกูใช้จิงโจ้ตัวเดียวข้ามแม่งทุกเกมอ่ะข้ามแม่งทุกเกมให้หมดอ่ะอันนี้แมงมุมโอเคสวยงามเฮ้ยแล้วก็เกมนี้ลืมบอกมี spin ด้วยนะผมเราจะสามารถได้ skin ด้วยนะนี่สุ่มไปผมได้ spin หนึ่งครั้งนะผมเราสามารถได้ skin มาด้วย skin ของพวกสัตว์พวกนี้นะเอ้ยได้ไก่มาโอเคไก่ดับปิดปีเลย แล้วจะเห็นได้ว่า skin นะครับผมมันจะสามารถ buff ได้ทุกคนผมจะให้ดูนะนี่ speed 25กับ jump 25นะผมสำหรับเจ้าไก่ตัวนี้ส่วนหมีก็คือบวก5 speed กับ jump 5นะผมโอ้โหยังโหดบอกเลยยังโหดไก่ไปบินข้ามแม่มไปเลยจบๆไปว่าโอ้โห ไอ้ skin สีฟ้านี่แม่ง buff โหดจัดดูดิบินจากตรงนั้นอะมาตรงเนี้ยโหไกลโคตร
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ผมจะกระโดดตรงนี้ข้ามเลยว้าวโอ้โห skin ผมที่ผมได้มานี่ไม่ควรจะจัดเลยวะจิงโจ้ครับผมปั๊บปั๊บแองกูรูแองกูรูโอเคไปไปเป็นไก่ได้ไหมไก่แม่งบินไกลชิบเป่งเลยยังโหดเลยแมงมุมโอเค combo เป็นไงนี่คือการ combo ยังโหดครับผมบอกเลยเป็นหนอนโอ้โห โคตรเร็วไก่ speed สุดยอดมากอะ <laughs> ชอบไก่จังเพราะว่า speed เร็วมากๆเลยทุกคนคือผมเล่นแป๊บเดียวผมจะจบ50ด่านแล้วอะ <laughs> โอเคไอ้นี่คือเราต้องเป็นหนอนหรือเปล่านะ ไปทางไหนอะโอเคทางนี้ทางนี้ต้องเป็นหนอนนะผมไม่งั้นเราจะตายนะเพราะตัวอื่นมันสูงพอสมควรอันนี้ก็เป็นหนอนรอดไปหนอนแต่เล็กแต่น้อยน่ารักแต่เล็กแต่น้อย อันนี้เป็นอะไรอะเป็นแมงมุมปะน่าจะต้องปีนกำแพงนะผม ชิวเกินเฮ้ยเราจะไม่ไปตรงนั้นคือเราจะไม่ไปตรงนั้นไงเราดูจากภูมิประเทศแล้วเราจะไม่ไปตรงนั้นเราจะล่อนไปเลยข้างหน้านู้นเนื้อ ไปเลยไก่น้อยโอ้โหกูข้ามนี่ด้วยกูไม่ต้องให้ใช้หมี่ทำลายอ่ะโอ้โห แล้วกูขึ้นนี่เลยไงยังโหดนะครับผมโกงเกินไก่ <laughs> โอ้โหไก่โกงเกินเอาจริงนะสำหรับใครที่เล่นใหม่ๆก็ต้องทำตามเกมนิดหน่อยนะผมก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็ง่ายๆนะแปลงเป็นหมีทำลายกำแพงแปลงเป็นจิงโจ้กระโดดสูงนะผมแปลงเป็นแมงมุมเพื่อปีนป่ายอะไรอย่างงี้นะก็เบเบนะลงไปดิโอเคเป็นหนอนเนาะตรงนี้รู้สึกตัวมันเล็กๆนะผมก็เป็นหนอนไปรับบรับบรับโอเคเยี่ยม ตรงนี้คือไม่มีอะไรเนาะไปต่อเลยสะพานใส่ลุงโอ้โห ไม่สนครับผมไก่กระโดดยับยับโอ้โหไก่คือแบบ speed โหดมาก speed โหดมากแม่ไก่เอาจริงนะโหดจะจัดเลย แมงมุมขยุ่มหลังคาตรงนี้เราจะเป็นไก่นะครับผมแล้วก็โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไก่เฮ้ยไก่กูกระโดดสูงขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยขออีกทีขออีกทีแบบไม่อยากเชื่อใจตัวเองขออีกทีนะขออีกทีไก่ ฮึบเฮ้ย เฮ้ย Oh my god โคตรเท่อันนี้คือให้เราไปไหนอ่ะให้เราทะลุไปใช่ไหมโอเคไม่มีอะไรเนาะตามนั้นไป จะจบแล้วอ่ะกูเล่นมา 70% แล้วกูแป๊บเดียวมั้งคลิปเนี้ยเฮ้ยได้ speed อีกอันหนึ่งแล้วสุ่ม skin เฮ้ยเดี๋ยวสายลุงมันตกเราใจเย็นใจเย็นสุ่ม skin ยิ่ง skin ระดับ rare มันก็จะยิ่งเพิ่ม buff แน่เลยได้จิงโจ้มาวะจิงโจ้เว้ยเฮ้ย buff อะไรอะ buff speed กับ jump 25บันเทิงเลยครับน้องๆเฮ้ยตรงนี้ท่อระบายน้ำเราเป็นหนอนนะเพราะว่าหนอนมันตัวเล็กตัวน้อยไม่สามารถลอดลูกกรงไปได้ถ้าเป็นตัวใหญ่เลี้ยงเป็นหนอนเท่านั้นเพื่อจะได้ลอดลูกกรงอันเล็กอันน้อยไปได้ เสียงกูเป็นอะไรวะเนี่ย
มึงบ้
อันนี้เราเป็นหมีนะครับผมเพื่อแบบว่าบางคนยังไม่รู้นะว่าหมีทำอะไรได้จริงๆแล้วหมีผมไม่ได้เล่นบ่อยเพราะว่าข้ามแม่งไปเลยจบๆไปมันทำลายอย่างเดียวนะทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วนอกจากทำลายทำเฟซกับ IG ไหมล่ะ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
กระโดดจิงโจ้และแปลงเป็นมุมโอ้โหโคตร combo อะครับผมใครที่เซียนๆแบบผมนะก็ลองเล่น combo แบบนี้ได้เลยนะจิงโจ้วะมาโอ้โหจิงโจ้กระโดดได้สูงมากแม่ชอบจังเลยชอบจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไปเลยโอ้โห easy ไม่จำเป็นหรอกไอ้นะ Squid Game ซ้ายขวาไม่จำเป็นสำหรับ map นี้ map นี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ Squid Game เดาดวงซ้ายขวานะครับผมทำลายแม่งให้หมดอะทำลายแม่งให้หมดอะไม่สนอะข้ามแม่งให้หมดด้วยแหกกฎของเกมกูบอกเลยกูแหกกฎของเกมข้าม ฮึบโอ้ย นึกว่าจะตายเลยทีเดียว <laughs> เสร็จโจรโอเคโอ้โหเขาวงกตไม่จำเป็นนะครับผม
โอเค
ไอตรงนี้คือเราจะไปจุดจบที่ชักโครกปะดูทรงแล้วอ่ะน่าจะใช่นะเพราะฉะนั้นผมจะขอเป็นไก่แล้วก็ไปบินตั้งแต่หน่อยได้แหละ ชิวกันแล้วกูเหมือนจะจบแล้วนะฮะเหมือนจะจบแล้วปะ ฮะ 100% แล้ว50 stage เรียบร้อยผม ยังไม่ตายสักครั้งเลยนะ ผมยังไม่ตายสักครั้งเลยนะทุกคนเมื่อเราเข้าเส้นชัยมาแล้วก็อย่าลืมมาสุ่ม skin ที่วงล้อนี่ด้วยนะครับผม skin ฟรีๆเอาไปเถอะ ถ้าอยากเล่นอีกก็สามารถ rebirth ได้ที่ตรงนี้เลยนะทุกคนก็เล่นปั๊ม skin ไปเรื่อยนะสนุกสนุกสำหรับใครที่อยากเล่น map นี้ผมจะขอทิ้งลิงก์ map เอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมก็ลองไปเล่นกันได้เลยนะแปลงร่างเป็นสัตว์นะผมเพื่อผ่านอุปสรรคแต่ละด่านไปเอ้ยเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วนะผม50ด่านเองชิวๆอ่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye